เราก็เจอว่าบางคน improve บางคนดีขึ้น แต่บางคนนี่เราก็เจอว่าทรงๆแต่มีว่าบางคนก็อาจจะมี ไม่ค่อยเพิ่ม คือมีลดลงด้วยซ้ำไป
ค่าตอบแทนถ้านับเป็นตัวเงินอาจจะรู้สึกว่าไม่มีหรือว่าน้อยน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยนะคะแต่ว่าถ้านับเป็นความสำเร็จในเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือเราอยากเห็นน้องดีขึ้นเราอยากอยู่สัมผัส ใกล้ชิดม้าอยู่แล้วเรามีความสุขแค่มีความสุขก็ ทุกอย่างก็ดีแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันในรายการหนึ่งในพระราชดำรินะคะศาสตร์แห่งการบำบัดโรคโดยนำสัตว์เลี้ยงมาใช้ในการรักษากำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นในช่วงหลังค่ะโดยเฉพาะการขี่ม้าเพื่อการบำบัดหรืออาชาบำบัดหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าฮิปโปเทอราปี เมื่อหลายปีก่อนนะคะทางรายการหนึ่งในพระราชดำริได้เคยนำเสนอเรื่องราวของอาชาบำบัดที่ทางคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้จัดทำขึ้นค่ะมาในปีนี้ทางคณะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะมีการจัดทำงานบริการวิชาการแก่ชุมชนในโครงการบริการอาชาบำบัดสำหรับเด็กพิเศษเป็นกลุ่มเฉพาะค่ะโดยเป็นความร่วมมือกันระหว่างคณะสัตวแพทยศาสตร์และภาควิชากายภาพบำบัดคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะโดยครั้งนี้ทางทีมงานนะคะมีโอกาสมาติดตามการทำกิจกรรมของกลุ่มครอบครัวที่เดินทางมาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยค่ะซึ่งน้องๆในกลุ่มนี้นะคะมีกิจกรรมอะไรที่ทำนอกเหนือจากการขี่ม้าบ้างและผลที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ จากที่เคยทำมาก็จะมี เราเคยทำตั้งแต่สมัยปี 46 ที่ทำที่คณะสัตวแพทย์ แล้วก็ณตอนนั้นเนี่ยมีม้าที่เราใช้อยู่เนี่ยเสียชีวิตไป ก็เลยไม่สามารถที่จะดำเนินกิจกรรมต่อได้ แล้วก็หยุดกิจกรรมไปพักหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็เราได้รับความอนุเคราะห์จากที่ สโมสรขี่ม้าลัดดาแลนด์ที่เชียงใหม่ เพื่อที่จะอนุเคราะห์ทั้งสถานที่แล้วก็ตัวม้าให้กับเรา ตอนนี้ก็คือเราได้รับความอนุเคราะห์เพิ่มเติมจากคุณดิษฐ์ลินพิสาร ซึ่งช่วยเราในเรื่องของการสร้าง Indoor Arena ตรงนี้ในที่คณะสัตวแพทย์ ก็เลยมีการขยายงานจากที่ลัดดาแลนด์มาที่คณะสัตวแพทย์ด้วย แล้วก็ อาจจะอยากจะขยายเพิ่มเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับ เด็กพิเศษที่อยู่ห่างไกลที่อาจจะอยากมาทำเป็นอาชาบำบัดในลักษณะที่เป็นแพ็กเกจ อยู่ร่วมกันหลายๆวันเพราะติดกัน คือทางครอบครัวของเด็กพิเศษที่มาจากกลุ่มแม่ฮ่องสอนเนี่ย พยายามติดต่อมาเนื่องจากว่าเขาสามารถที่จะรวมตัวกันในกลุ่มครอบครัวของพ่อแม่ที่เป็นที่ มีลูกเป็นเด็กพิเศษเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็สามารถที่จะของงบประมาณมาได้ แล้วก็ส่วนหนึ่งของงบประมาณนี้ มีสำหรับการทำอาชาบำบัดด้วย แต่ว่าที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยไม่มีกิจกรรมอาชาบำบัดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็เลยจะต้องลงมาที่เชียงใหม่ แล้วเขาก็เลยพยายามที่จะเสิร์ชหาว่าที่ไหนที่มีกิจกรรมตรงนี้ ซึ่งก็พบว่าที่คณะสัตวแพทย์มี แล้วก็จังหวะพอดีว่าเรามี facility ที่ พร้อมมากขึ้น ม้าเราพร้อมมากขึ้น ก็เลยตัดสินใจที่จะรับเด็กกลุ่มนี้มาทำเป็นเฉพาะ 7 วัน เป็นแพ็กเกจ จะได้ไม่ต้อง ไปไปมาๆเหมือนกับกิจกรรมที่เราเคยทำก่อนหน้านี้ที่เราทำเป็น ทีละสัปดาห์ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยกลุ่มน้องๆจากแม่ฮ่องสอนนี่ก็จะไม่ค่อยสะดวก เพราะว่าจะต้องเดินทางไกล แต่ถ้าเป็นลักษณะแพ็กเกจแบบนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับเขามากกว่า ตอนที่ติดต่อมานี่ก็จะมีการสัมภาษณ์คร่าวๆว่าน้องมีกลุ่มประเภทไหนบ้าง ซึ่งหลังจากที่สัมภาษณ์แล้วเนี่ยก็พอจะทราบว่าเข้าข่ายที่เราสามารถที่จะดูแลได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนที่มาถึงแล้วเลยเนี่ยก็จะต้องให้วิชาชีพ อย่างเช่นนักกายภาพบำบัดหรือนักกิจกรรมบำบัด หรือเป็นวิชาชีพอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยประเมินให้ว่า น้องเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาได้จริงๆหรือเปล่า หรือว่าจะจัดเป็นโปรแกรมลักษณะแบบไหนสำหรับน้องแต่ละคนอีกทีนึง
พอดีว่าในส่วนของกายภาพบำบัดเนี่ยเนื่องจากว่าอาชาบำบัดเนี่ยเราจะรักษาในตัวของผู้ป่วยเด็กใช่ไหมคะหรือเด็กพิเศษ ในเด็กพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะในส่วนของกายภาพบำบัดก็ดูแลผู้ป่วยเด็กอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเราก็จะเป็นคนที่ประเมินว่าน้องคนไหนเหมาะสมที่จะเข้ามาร่วมทำอาชาบำบัดได้นะคะ แล้วน้องคนไหนที่ไม่เหมาะสมนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่นอกจากการประเมินแล้วก็จะเป็นคนที่วางแผนว่าอาชาบำบัดแบบไหนนะ รูปแบบไหนถึงจะเหมาะกับน้องแต่ละประเภทนะคะ แต่ในส่วนของกายภาพบำบัดนี้จะค่อนข้างเน้นไปทางด้านร่างกายมากกว่าทางด้านพวก สังคมแล้วก็อารมณ์สติปัญญาพวกอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทางกายภาพบำบัดก็จะเน้นไปทางด้านนั้น เสร็จแล้วหลังจากนั้นพอเราวางแผนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการประเมินโครงการประเมินแผนการดำเนินงานอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องมีการอาจจะต้องมีการปรับรูปแบบของน้องแต่ละคนตามความก้าวหน้าของแต่ละอย่างอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วอีกงานหนึ่งที่เราทำกันอยู่นะตอนนี้กับอาจารย์เอก็คือมีงานวิจัยด้วยเป็นงานวิจัยร่วมกันระหว่างม้ากับคนนะคะ ก็คือของอาจารย์เอก็จะเป็นงานวิจัยของม้า แต่ของตัวเองก็จะเป็นงานวิจัยของคนอย่างเงี้ยค่ะนะคะ โดยที่มาร่วมกันกับการขี่ม้า
เนื่องจากว่ามันเป็นคอร์สสั้นแค่ 7 วัน เพราะฉะนั้นแต่ละวันเนี่ยก็จะทำเหมือนเดิมซ้ำๆกันแต่ละวัน แล้วประเมินผลดูในแต่ละวันถึงความก้าวหน้าในพัฒนาการของเขาในคะแนนที่เราให้ รูทีนแต่ละเช้าก็คือน้องจะต้องมาถึงตั้งแต่ 7 โมงเช้าเพื่อที่จะแดดไม่ร้อน แล้วก็ม้าจะไม่หิวข้าว หลังจากนั้นพอมาถึง 7 โมงเช้าก็จะมีการออกกำลังกาย warm up นิดหน่อย แล้วก็ ค่อยๆขึ้นหลังม้าทีละ 2 คน ก็คือมีม้า 2 ตัวก็ขึ้นทีละ 2 คน ก็จะสามารถทยอยกลุ่มนี้ได้ประมาณจนถึงประมาณสัก 8 โมงกว่าๆ 8 โมงกว่าๆก็จะเป็นเวลาที่ม้ากินข้าวเช้าพอดี นั้นม้าก็ เข้าไปกินข้าวในระหว่างที่น้องพาม้าเข้าไปกินข้าวเนี่ยกลุ่มเด็กพิเศษก็ที่มีศักยภาพมากพอ เขาก็จะสามารถไปช่วยให้ น้ำเปลี่ยนน้ำ ช่วยแช่หญ้า ชั่งน้ำหนักหญ้าให้อาหาร ให้อาหารข้น รวมถึงช่วยกวาดคอกเก็บกวาดคอก ซึ่งก็จะเป็นการเรียนรู้กับน้องที่ในวันแรกๆอาจจะยังไม่คุ้นกับม้ามากนัก ยังไม่ยอมขึ้นม้า เราก็ใช้วิธีกิจกรรมเหล่านี้เพื่อให้เขาคุ้นเคยกับม้าก่อน เสร็จแล้ว พอเขาคุ้นเคยมากขึ้นวันหลังๆเขาก็จะค่อยๆยอมขึ้นหลังม้า
ก็คือตอนแรกที่อาจารย์เอแจ้งมาว่าเราจะมีน้องจากกลุ่มแม่ฮ่องสอนมา เราก็เลยวางแผนกันว่าเอ๊ะเราจะจัดโปรแกรมยังไง เพราะว่าน้องเขาจะมีระยะเวลาในการจำกัด แต่ว่าก็โชคดีว่าเขามาในช่วงที่เราบอกว่า จากการวิจัยนะคะ พบว่าถ้าเราทำประมาณสัก 7 ครั้งเนี่ยเราก็จะเจอว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของน้องได้ดี มี improvement อะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยวางแผนกันว่าทั้ง 7 วันที่ว่าน้องมาเนี่ยทั้งอาทิตย์เนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นอันที่ 1 เราก็วางแผนตรงนั้นไป อันที่ 2 ก็คือพอน้องมาถึงเนี่ยเราก็ มีการประเมินสกรีนว่าน้องแต่ละคนจะเหมาะกับโปรแกรมแบบไหนในวันนั้นนะคะก็เป็นลักษณะแบบนั้นเสร็จแล้วก็วางแผนแต่ตอนแรกเราวางแผนไว้แล้วว่าจะขอข้อมูลคือเราทราบข้อมูลบางอย่างของน้องมาแล้วนะคะก็เลยได้วางแผนไว้ล่วงหน้าพอถึงวันจริงๆก็เลยได้จัดการนะคะว่า แต่ละเคสเป็นยังไงนะคะเสร็จแล้วก็ดำเนินการเราก็ผลัดเปลี่ยนกันมานะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าจะต้องในขณะที่ทำอาชาบำบัดจะต้องมีคนเดินกับน้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็มาเป็นส่วนหนึ่งตรงนั้นด้วยเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีการประเมินผลว่าพอในแต่ละวันไม่ได้ประเมิน7วันอย่างที่บอกแต่จะประเมินในแต่ละวันว่าทำอะไรยังไงนะคะแล้ว ก็มีน้องทั้งหมด8คนก็ช่วยกันดูค่ะแล้วก็เขียนรายงาน
ตอนนี้เรามีอาสาสมัครที่มาอาจจะเป็นตัวระหว่างคณะสัตวแพทย์กับคณะเทคนิคการแพทย์ภาควิชากายภาพบำบัดเนี่ยมีความร่วมมือกันอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เราเพิ่มเติมก็คือเรามีจากอาสาสมัครเพิ่มเติมเช่นนักกายภาพบำบัดที่เป็นนักกายภาพบำบัดอิสระ อันนี้ก็มาช่วยกันแล้วก็มีนักกิจกรรมบำบัด ที่เคยมาเข้ากลุ่มดูแลเด็กพวกนี้ก็ยังมีใจที่จะเข้ามาเป็นระยะระยะเพื่อที่จะมาช่วยเราคิดหากิจกรรมที่จะมาช่วยเด็กกลุ่มนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มคนที่มีความชอบเกี่ยวกับม้าและอยากที่จะ ดูแลเด็กเขาเรียกอะไรทำประโยชน์เพื่อสังคมไปในตัวมีงานจิตอาสาไปในตัวแล้วก็ได้ทำงานร่วมกับม้าด้วยก็จะมีกลุ่มนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาแต่จริงๆตอนนี้ก็ยังอยากได้อีกเยอะค่ะเพราะว่าเดิมที่ผ่านมาเราพึ่งพานักศึกษาเป็นส่วนใหญ่ทีนี้นักศึกษาเนี่ยน้องๆเขาก็จะต้องมีตารางเรียนแล้วก็มีตารางสอบซึ่งบางทีมันอาจจะทำให้กิจกรรมเราไม่ได้สามารถดำเนินต่อเนื่องไปได้ เป็นข้อจำกัดตรงนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเรามีอาสาสมัครที่สามารถที่จะ มา เสริมตรงช่วงเวลาที่นักศึกษาเขาไม่ว่างเงี้ยก็จะทำให้กิจกรรมเราสามารถที่จะรันต่อไปได้มันก็จะขยายโอกาสให้กับเด็กพิเศษได้อีกเยอะ
แต่เดิมก็คือกักจบมช.นะคะจบนานพอสมควรแล้วค่ะแล้วก็ทำงานกายภาพมาตลอด แล้วก็ เนื่องจากทราบข่าวว่ามีอาชาบำบัดแล้วตัวเองเป็นคนชอบม้ามากอยู่แล้วค่ะก็เลย เห็นว่ากายภาพช่วยได้แล้วก็มีประโยชน์กับอาชาบำบัดพอสมควรก็ อาสาสมัครเข้ามาช่วยค่ะในส่วนของงานกลุ่มแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็อยู่ในส่วนของประสานงานนะคะดูแลทั้งม้าแล้วก็เด็กทั้งหมดเลยค่ะตั้งแต่เริ่มต้นวันแรกจนถึงวันสุดท้ายก็จะมี พาเด็กขึ้นม้านะคะดูแลน้องบนหลังม้ารวมถึงเข้าไปที่คอกม้าดูแลม้า หลังจากเดินม้าเสร็จแล้วด้วยค่ะ
พัฒนาการที่เราเห็นใน จากกิจกรรมนี้แค่ในช่วง 7 วันจริงๆตอนแรกที่รับมาก็คุยกับผู้ปกครองว่าเราอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรมากเพราะว่า เนื่องจากมันเป็นคอร์สแค่ 7 วันแล้วเราไม่เคยทำสั้นขนาดนี้จริงๆแล้วปกติแล้วที่เด็กที่อยู่กับเราอยู่กันเป็นปีเป็นหลายเดือนอันนี้แค่ 7 วันแต่พอทำ7 วันเราจะเห็น พัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงอย่าง เราก็คิดว่ามันก็เกินความคาดหมาย จากคะแนนที่เราให้ เนื่องจากปัจจุบันนี้เราใช้สกอร์ของ Riding for Disabled ที่เป็นของอังกฤษ เราเอามาประยุกต์ใช้เนี่ยแล้วเราก็ใช้สกอร์ตัวนี้จับดูเราก็พบว่าคะแนนของน้องเนี่ยก็จะมีสูงขึ้นขยับสูงขึ้นอาจจะมีบางคนเท่านั้นเองส่วนน้อยใน8คนอาจจะมี2คนเท่านั้นเองที่คะแนนอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักแต่คะแนนไม่ได้ถดถอยลงจากวันแรกเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจ
เราก็เจอว่าบางคน improve บางคนดีขึ้น แต่บางคนนี่เราก็เจอว่าทรงๆแต่มีว่าบางคนก็อาจจะมี ไม่ค่อยเพิ่มคือมีลดลงด้วยซ้ำไปนะคะเราเจอว่าถ้าเราทำต่อเนื่องติดต่อกันเนี่ย7 วันน่ะน้องกลุ่มที่ค่อนข้าง alert เนี่ยค่ะเขาจะลดลงเขาจะเบื่อง่ายนะคะถ้าทำติดต่อกันเพราะฉะนั้นนั่นคืออีกอันหนึ่งเหตุผลที่ว่าอาชาบำบัดส่วนใหญ่เนี่ยจะทำสักประมาณแค่3 ครั้งต่อสัปดาห์ไม่ควรทำต่อเนื่องยาวถึงแม้ว่าจะบอกว่า7 ครั้งเห็นผลอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่กลุ่มที่ improve นี่ชัดเจนมากในวันแรกนะคะก็คือเจอว่า จากที่เขาไม่กล้าเข้าไปขี่ม้าไม่กล้าเข้าไปเลยนะคะเพราะว่าเราจะมีแบบประเมินอันนึงที่พูดถึงว่าน้องเขาจะ เข้าสนามม้าหรือไม่เข้าสนามม้าหรือว่าจะขึ้นม้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เจอว่าน้องกลุ่มเนี้ย คนเนี้ยเขาสามารถเข้าไปอยู่ในม้าได้แล้วมีวันหนึ่งเนี่ยสามารถขึ้นไปขี่ม้าได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือจะมีกลุ่ม improve ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะไม่เลยเพราะว่า เขามีความภาวะแทรกซ้อนในตัวของเขาเองเยอะพอสมควรนะคะทั้งมีส่วนของ ตาบอดด้วยหูหนวกด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือเขาก็เลยปรับลำบากนิดนึงอันนี้ก็เลยจะเหมือนเดิมเหมือนกับว่าไม่มีอะไรดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือเวลาเราสกรีนเราก็ต้องดูอีกทีหนึ่งจริงๆของอาชาบำบัดนะคะในบ้านเราส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องการขี่เนาะเพราะฉะนั้นพอถ้าเป็นเรื่องการขี่เนี่ยมันก็จะค่อนข้างเป็นในส่วนของทางด้านร่างกายนะคะแต่จริงๆแล้วในกิจกรรมอาชาบำบัดเนี่ยมันทำได้เยอะมากมีทั้ง activity อย่างที่เมื่อกี้นี่ก็เห็นที่เอาอาหารมาให้อะไรเงี้ยมันเป็นการฝึก interaction กันด้วยคือหมายถึงว่าสร้างสารสัมพันธ์กันนะคะโดยเฉพาะเด็กกลุ่มพิเศษพวกนี้เนี่ยเขาจะมีปัญหาในการที่จะสื่อสารหรืออะไรอย่างเงี้ยลำบากกับคนรอบข้างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาชาบำบัดในส่วนของที่ตัวเองทำนอกจากทางด้านร่างกายที่เราเห็นว่าน้องจะสามารถที่จะทรงตัวเองบนหลังม้าได้หรือจะสามารถที่จะ เรียกว่าอะไรอ่ะเดินไปหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลรอบข้างแล้วก็เรื่องของการสัมพันธ์ระหว่างกับม้ากับสัตว์ที่เขาเลี้ยงด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ในมุมมองของนักกายภาพนะคะ เด็กๆได้ประโยชน์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะน้องๆกลุ่มนี้ที่มีปัญหาเรื่องของพัฒนาการแล้วก็อารมณ์แล้วก็สังคมนะคะ มันทำให้น้องๆสามารถเข้าสังคมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันได้มากขึ้น แล้วก็กล้ามากขึ้น มีการเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ พัฒนาการรวมถึงพัฒนาการทางด้านร่างกายก็ดีขึ้นด้วยค่ะ ค่าตอบแทนถ้านับเป็นตัวเงินอาจจะรู้สึกว่าไม่มีหรือว่าน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าถ้านับเป็นความสำเร็จในเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือเราอยากเห็นน้องดีขึ้น เราอยากอยู่สัมผัส ใกล้ชิดม้าอยู่แล้วเรามีความสุข แค่มีความสุขก็ ทุกอย่างก็ดีแล้วค่ะ
จริงๆงานให้บริการชุมชนตรงนี้มีอยู่ สำหรับส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานอาชาบำบัดเนี่ยก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นงานวิจัยแล้วก็จะเป็นส่วนเรื่องของการเผยแพร่องค์ความรู้ที่เราสะสมมาเป็นระยะเวลา 10 ปี ตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการเขียนหนังสือ ตอนนี้เราได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนมากในการทำ องค์ความรู้ตรงนี้รวบรวมองค์ความรู้ตรงนี้ทั้งจากสถาบันเด็กราชนครินทร์ โรงเรียนศรีสังวาลตัวคณะสัตวแพทย์เองรวมถึง คณะเทคนิคการแพทย์ภาควิชากายภาพบำบัดตรงนี้ก็ช่วยกันกำลังทำอยู่ตอนนี้ตัวหนังสือนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 80% ใกล้เรียบร้อยแล้วตัวเนื้อหาได้ถึง 90% แล้วนี้เหลือการจัดรูปเล่มแล้วก็อาจจะเป็นตีพิมพ์หลังจากนั้นเราก็จะสามารถที่จะเผยแพร่ตัวนี้ออกไปได้คือโดยที่ไม่ได้คิดว่าจะเอากำไรจากหนังสือตรงนี้ตอนนี้เนี่ยรายละเอียดของงานอาชาบำบัดทั้งหมดของคณะสัตวแพทยศาสตร์ร่วมกับของภาควิชากายภาพบำบัดคณะเทคนิคการแพทย์เนี่ยเรามีเว็บไซต์นะคะ www.hippotherapy.com รวมถึงถ้าต้องการที่จะปรึกษาเป็นการส่วนตัวสามารถที่จะโทรศัพท์มาหาได้แล้วก็ LINE คุยก็ได้นะคะFacebook มาก็ได้นะคะนี่ตอนนี้เรามีหลายช่องทางที่ติดต่อเพราะว่าตอนนี้เราสามารถที่จะมี อาสาสมัครที่ดูแลในเรื่องของเว็บเพจแล้วก็การติดต่อประสานงานตรงนี้ให้เราอยู่ด้วยในส่วนของที่พักเนี่ยสามารถที่จะติดต่อมาที่ตัวโครงการได้โดยตรงทั้งในช่องทางต่างๆที่ได้ระบุไปแล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอ ไปดูคิวการจองห้องพักด้วยเพราะว่าไม่ได้มีแต่กิจกรรมเราที่มีอย่างเดียวถ้ามีห้องพักเราก็จะติดต่อกลับไปว่าโอเคได้แต่ถ้ามันไม่ได้ก็อาจจะต้องขยับวัน ก็เป็นการตกลงกันหลังจากที่เรามีการติดต่อประสานงานกัน
สิ่งที่เกิดขึ้นจากงานในโครงการนี้นะคะ นอกจากน้องๆที่เข้ารับการบำบัดจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือการสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นในงานอาชาบำบัดในประเทศไทยนั่นเองค่ะสำหรับผู้ปกครองท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือความสำเร็จอันเนื่องมาจากหนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคน มูลนิธิอนันทมหิดล วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าทางช่อง 9 MCOT HD และ โมเดิร์นไนน์ ทีวี หลังข่าวภาคค่ำเวลา 19:40 น.ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ